ต้องขอบอกเลยว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาการแข่งขัน Motorsport เนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยไม่ว่าจะเป็น Yamaha เปิดตัว V4 นะ Pirelli ส่งยาง test Misano หรือแม้แต่ข่าวลืออย่างสมเกียรติจันทราจะไป Superbike เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง วันนี้โกคาสู้ไบค์จะมาเล่าให้ฟังครับ มากันที่ข่าวแรกเลยดีกว่า ถือว่าสร้างความฮือฮาอยู่ไม่น้อยสำหรับค่ายส้อมเสียงอย่าง Yamaha นะผมที่ถือเอกลักษณ์เครื่องยนต์ inline มาตั้งแต่เปิดการแข่งขัน Motogp มาเลย รักษาขนบธรรมเนียมของตัวเองไว้อย่างเหนียวแน่น ลากยาวมาเป็นระยะเวลากว่า 20 ปี แต่แล้ววันหนึ่งครับการมาถึงของเทคโนโลยีต่างๆว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือการแข่งขันทำให้ทางทีมเนี่ยต้องมีการปรับตัวและพัฒนา สุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยออกมาจนได้กับเครื่องยนต์ Yamaha ของ YZR M1 V4 นั่นเอง ซึ่งก็ได้ทำการลงแข่งขันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Yamaha เครื่องยนต์ V4 ของทาง Yamaha นะที่สนามมิซาโน่ที่ผ่านมานี่เอง มากันที่ในส่วนของตัวรถกันก่อนเลยนะผมสังเกตเห็นรู้สึกเห็นครั้งแรกตอนที่มันเปิดตัวรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันดูผอมและบางลงกว่าตัว inline เนาะเพราะรู้สึกว่า fairing ด้านข้างเนี่ยปกติ inline ผมรู้สึกว่ามันจะดูแบบเหมือนมีส่วนงอกส่วนย้อยออกมาสักนิดนึงเนาะโปร่งๆแต่พอเป็น V4 เนี่ยเหมือนเขาเก็บไอ้ตัวส่วนโปร่งๆนั้นนะให้ดูเรียบมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าอาจจะมีส่วนในของเกี่ยวกับหลัก Aerodynamics หรือเปล่าเพื่อให้ไปกับลมได้ดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นการลดแรงปะทะเพื่อให้ขับขี่ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นเนาะส่วนสีของมันเนี่ยก็คงเป็นสีตามธีมโรงงานแหละเป็นสีน้ำเงินสว่างสดใสเข้มๆเท่ๆตามสไตล์ของ Yamaha เนาะแล้วก็ในมีส่วนที่คล้ายกับตัว inline ว่าจะเป็นไอ้ส่วนของ fairing แม้ว่ามันจะคล้ายแต่มันบางเนาะแล้วก็บังโคลนปีก winglet ด้านหน้าที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องซึ่งรู้สึกผมมองว่ามันก็ดูเป็นสิ่งที่มันเท่ดีเหมือนกันนะผมแต่ว่าในส่วนของสิ่งที่แตกต่างแน่นอนมันคือเครื่องยนต์เนาะจาก4สูบเรียงมาสู่ V4 เหมือนกับเพื่อนๆได้สักทีประสิทธิภาพเป็นยังไงซึ่งแน่นอนว่าลงขี่ครั้งแรกมันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางขนาดนั้นครับท่านผู้ชมครับเนาะเพราะมันเป็นเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยแล้วพอมาพูดถึงผลงานเนี่ยโอเคเราจะย้อนไปตั้งแต่การซ้อมในรอบของ Practice 1 กันก่อนเลยเจ้า V4 เนาะขับขี่โดย Test Rider อย่าง Augusto Fernandez ถามว่า Augusto Fernandez ขี่ได้ไหมมองว่าก็ขี่ได้ในระดับหนึ่งเพราะเขาก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักแข่งให้กับทีม Gas Gas ซึ่งก็เป็น Satellite ของทาง KTM มันก็ V4 เนาะก็อาจจะพอมีทักษะอยู่บ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นเท่าที่ดูตอนที่เขาขี่ในรอบ Practice เนาะโดยสามารถทำเวลาดีสุดเนี่ยจบได้ที่1นาที32วินาทีต่อรอบซึ่งตามหลังผู้นำอยู่ประมาณ 1.195 วินาทีซึ่งถ้าฟังจากตัวเลขเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดคนไม่เคยดูหรือว่าแบบไม่ได้โฟกัสอะไรก็รู้สึกโอ๊ย1กว่าวิเกือบ2วิก็ไม่นานนี่แต่ถ้าเกิดในมุมมองของนักแข่งอะโอ้มันนานมากเลยนะมันค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรเลยซึ่งแน่นอนว่ามันเห็นผลอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องพัฒนาไปอีกหลาย step มากสำหรับทางเครื่องยนต์ V4 กระเถิบมาในรอบ Practice 2ก็เหมือนว่าจะดีขึ้นอยู่หน่อยหนึ่งเนาะทำเวลาต่อรอบดีสุดอยู่ที่1นาที 2.664 วินาที แต่ว่าใน practice 2เนี่ยมันก็ดันตามหลังกลุ่มผู้นำอยู่ถึง 2 วินาทีเลย มันก็ดันกระเถิบออกไปอีกทำให้รู้สึกว่าก็เกือบเป็น test rider เนาะมาเก็บข้อมูลมาลองนู่นลองนี่เพื่อให้ได้รู้ว่ารถมันมีอะไรที่ต้องปรับ เพราะถ้าเขาขี่ดีเขาคงไปแข่งเองอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอแน่นอนว่ามันอาจจะยังเข้าไม่ถึงมิติของตัวรถหมายถึงว่ายังไปไม่ถึงพร้อมกับตัวรถก็อาจจะทำให้ไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงบางอย่างทำให้เวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ใครหลายคนจินตนาการว่าโอ้โหยามาฮ่ามันมี V4 แล้วเว้ยทีนี้ละศักดิ์ศรีของการแข่งขันเนี่ยไอ้ประเทศทางฝั่งเอเชียเนี่ยมันจะพอสู้ยุโรปได้บ้าง แต่ท่านอย่าลืมเพราะว่าไม่ได้มีแค่ยามาฮ่าที่เป็น V4 มาใหม่ๆจริงๆ ท่านเห็นฝั่งบ้านข้างๆไหมฮะบ้านเก่ามาร์คมาเกสอย่าง Honda เองก็ V4 กันมาหลายปี แม้จะมีช่วงที่มาร์คมาขี่แล้วได้แชมป์อย่างถล่มทลาย ซึ่งก็อาจจะมองได้ว่าเอ้ยเหมือนมาร์คมันเก่งเกินรถอะเนาะมันก็ดันที่จะกลบปัญหาหมดเพิ่งพอช่วงหลังมาร์คได้รับบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามแต่ก็ทำให้เห็นศักยภาพแท้จริงว่า RC 2-3V มันก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของเราเราประเด็นของเราคือ Yamaha หลังจากจบทั้ง2 practice ก็ได้ลง main race ได้ร่วมแข่งขันเหมือนกันเพราะ Yamaha ได้สิทธิ์ wild card ในการลงแข่งขัน ซึ่งก็ทำได้ดีสุดในการที่จบอันดับที่ 14 เท่านั้นเองเนาะสะสมได้ 2 คะแนนกลับบ้านไปสำหรับทาง Yamaha ก็ถือว่าเป็นการ จะบอกว่าเริ่มต้นได้ดีก็ได้ แต่มันก็ยังดีได้ไม่สุด ซึ่งแน่นอนหลังจากที่จบการแข่งขันในรอบ main race ไปเนี่ยทาง Yamaha ก็ไม่รอช้าที่จะให้ 2 นักแข่งที่มีประสบการณ์ในการขี่เครื่องยนต์ V4 มาก่อนอย่าง Alex Rins กับ Jack Miller เนาะมาลองขี่ดูหน่อยสิให้ test rider ขี่และเวลาประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองให้นักแข่งของทีมเนี่ยมาขี่กันบ้างดีกว่าอเล็กลินส์นะขี่ inline เนี่ยทำเวลาได้ดีสุด 1 นาที 31.571 วินาทีต่อรอบแจ็คมิลเลอร์ทำได้ 1 นาทีจุด31660 วินาทีต่อรอบ ท่านจำเวลานี้ไว้ แล้วเดี๋ยวไปฟังเวลาของ V4 กันนะหลังจากที่ขี่ inline เสร็จ โอเคมาขี่ V4 กันต่ออเล็กลินส์ทำเวลาได้ 1 นาที 32.101 วินาที และแจ็คมิลเลอร์ทำเวลาได้ดีสุดก็คือ 1 นาที 32.635 วินาที ซึ่งสังเกตได้เลยว่าเริ่มที่อเล็กลินส์กันก่อนเนาะก็ใช้เวลาขี่ V4 ต่อรอบเนี่ยนานกว่า inline อยู่ประมาณ 0.531 วินาทีครับ ส่วนแจ็คมิลเลอร์ใช้เวลาในการขี่ V4 ต่อรอบเนี่ยนานกว่า inline ถึง 0.975 วินาทีโหเกือบเกือบวิ ซึ่งอาจจะทำให้เห็นว่าแน่นอนว่ารถคันนี้มันยังต้องมีอะไรพัฒนาอีกเยอะนะก็ทำให้ Yamaha เนี่ยอาจจะต้องมีการบ้านเพิ่มเติมว่าเราจะแก้ปัญหาเจ้า V4 อย่างไรต่อไป หลังจากที่ลองให้ 2 นักแข่งทีมโรงงานคนหนึ่ง satellite คนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการขี่ V4 มาขี่ดูแล้ว Yamaha ก็เอ๊ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆลองให้ทีมโรงงาน 2 หนุ่มมาขี่ดูบ้างอเล็กลินส์เหมือนเดิมแล้วก็อีกหนึ่งคนเอลเดียโบฟาบิโอ ควาตาโรชายหนุ่มผู้มีประสบการณ์แค่การขี่ inline มาอย่างเดียวเลย แน่นอนว่ามันจะทำให้เขาเห็นความแตกต่างอะไรหรือเปล่า หลังจากที่ 2 หนุ่มทีมโรงงานได้ขี่เสร็จไปเนี่ยอเล็กลินส์เคยขี่ก่อน session แรกเพราะว่าเจ้าตัวมีประสบการณ์ในการขี่รถจักรยานยนต์ V4 มาแล้วกับทีม Honda มาก่อนนะช่วงก่อนที่เขาจะมาอยู่ Yamaha เนี่ยเขาก็ออกมาให้ความเห็นกับเครื่องยนต์ V4 ของ Yamaha ว่ารถต้นแบบยังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะมันยังต้องปรับปรุงอีกมาก แม้จะปรับเครื่องยนต์ V4 ได้ดี แต่ก็ยังต้องแก้การตั้งค่าด้านอิเล็กทรอนิกส์เพื่อดึงศักยภาพออกให้อย่างเต็มที่ อันนี้คือเสียงของอเล็กลินส์ที่เราฟังมาแล้วก็โอเคเขาอาจจะต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างก็อย่างที่ว่าไปปรับค่าบางอย่างเพื่อที่จะดึงศักยภาพออกมานั่นคือโจทย์ที่1ต่อมาไอ้หนุ่มที่ขี่ inline มาอย่างเดียวทั้งชีวิตกันบ้างเขาได้มาลองขี่ V4 และแน่นอนว่า feeling แรกเนี่ยเหมือนเขาก็ไปบอกว่ามันไม่มีดีเท่า inline เลยอาจจะได้หลายๆปัจจัยแน่นอนว่าเจ้าตัวอาจจะไม่เคยขี่ V4 มาก่อนหรืออาจจะยังไม่เข้าใจกับนิสัยรถเป็นอย่างดีซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเครื่องยนต์ V4 นี่ว่ารถต้นแบบ V4 ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจเบรกดีเกาะถนนเยี่ยมยังต้องพัฒนาปรับอีกหลายส่วนแต่เรานั้นเดินมาอย่างถูกทางแล้วนั่นก็คือเสียงของ El Diablo Fabio Quartararo นะในการที่จะออกมาบอกว่ามันดีนะแต่ว่ามันยังต้องปรับอะไรบางอย่างอีกหรือเปล่านั่นก็คือ2เสียงจาก2หนุ่มทีมโรงงาน Yamaha แน่นอนว่าเป็นโจทย์ที่น่าสนใจไม่น้อยว่า Yamaha จะแก้เกมพร้อมกับการบ้านของ V4 ยังไงในสนามถัดไปครับผม Yamaha จะไปแข่งขันกันที่ home race ของเจ้าตัวก็คือสนามโมเตกิประเทศญี่ปุ่นในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับผมว่าจะมาดูว่า V4 จะพังงาดง้ำค้ำโลกในการโชว์ศักยภาพในบ้านได้หรือเปล่าแฟนๆ Yamaha ก็ติดตามรอได้เลยหรือถ้าเกิดใครอยากติดตามก็ติดตามหน้าเพจซูไบค์นั่นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทราบอย่างแน่นอน มากันต่อกับข่าวที่2หลังจากที่เราเล่า V4 กันมาอย่างเมามัน มีรถต้องมียางข่าวที่2เราพูดถึงเรื่องยางกันบ้างแน่นอนว่าในช่วง Motogp สัปดาห์นี้มันมียางเจ้าเดียวที่ส่ง test ไม่นับมิชลินนะเพราะนั้นเขาเป็นยางประจำรายการอยู่แล้วเพราะ Pirelli ครับผมได้ทำการส่งยางสำหรับ Motogp test แล้วที่มิซาโน่เนาะช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะผมก็เป็นการเก็บข้อมูลต่างๆที่ทางแบรนด์ Pirelli เองเนี่ยเป็นการเตรียมพร้อมอยู่แล้วว่าเราจะเข้ามาเป็นซัพพลายเออร์อยู่แล้วนะขออนุญาตในการเก็บข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับเซตตัวยางผลิตตัวยางให้เข้ากับการแข่งขันมากยิ่งขึ้นโดยทางแบรนด์เนี่ยมีระยะเวลาอีกประมาณปีกว่าๆเนาะในการพัฒนาค้นคว้าวิจัยทำอะไรก็ตามแต่เพื่อให้ยางของเขาเนี่ยได้รับการขนานนามว่านี่แหละนะหนึ่งยางดีที่สุดในการแข่งขัน Motogp เลยแหละแน่นอนว่าเจ้าตัวจะคิดแบบนั้นผมคิดแทนให้แล้วเพราะเขาก็คิดแบบนั้นนะการเข้ามามันแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาต้องการที่จะเป็นโนหนึ่งในสำหรับวงการแข่งขันอยู่แล้วสำหรับแบรนด์สัญชาติอิตาลีรายนี้โดยในการซ้อมเป็นการปิดแบบปิดส่วนตัวไม่มีสื่อไม่มีอะไรเลยแล้วถามว่ารู้ได้ไงคนพูดผมก็ไปหาข้อมูลมาอีกทีซึ่งผมก็รู้สึกว่าเขาก็มี press release เนาะอันนั้นว่าไปไม่เกี่ยวกันผู้ผลิตทั้ง5เนาะ Ducati Honda Yamaha KTM Aprilia ส่ง test rider กันมาทีมละ1คนเพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบมันก็จะส่ง test rider อย่างเดียวเลยแล้วก็มากับรถแข่งคู่ใจ1คันที่ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ใดๆเลยเนื่องจากกฎในปี 2027 เนาะมันก็จะตัดในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือปรับความสูง blah แต่อาจจะไม่ได้ลดขนาดเครื่องยนต์นะหมายถึงรถที่เอามาใช้แข่งเนี่ยก็อาจจะเป็นรถสเปคปัจจุบันก่อนที่แค่ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เฉยๆนะ Yamaha ส่งใคร Augusto Fernandez KTM ส่ง Dani Pedrosa Honda ส่งทาคาอากิ นาคากามินะ Aprilia ส่งลอเรนโซ สวาโดลีและดูคาติส่งมิเคเล เปียโลมาทำงาน test 5 ค่าย 5 คนรถ 5 คัน test กันไปยาวๆ ซึ่งแน่นอนว่าการ test ครั้งนี้จีจี้เดลินยานะหัวเรือใหญ่ผู้จัดการทีมทั่วไปของทางดูคาติเลโนโวเขาก็ออกมาบอกเลยว่าการซ้อมครั้งนี้มันถือเป็นปัจจัยชี้ขาดของ Motogp ในปี 2027 นะมันสำคัญมากกว่ากฎใหม่ซะอีกซึ่งพร้อมย้ำว่าความสำเร็จเนี้ยมันจะสำเร็จได้ไวแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าทางค่ายผู้ผลิตสามารถทำความเข้าใจตัวเนื้อยางได้ดีและเร็วมากแค่ไหนน่าสนใจไม่น้อยเพราะแน่นอนว่าหลายคนอาจจะมองว่าก็แค่เปลี่ยนยางป่ะวะก็แค่เปลี่ยนแบรนด์ยางมา supply อ่ะจริงๆมันมีหลายมุมมากที่มันทำให้แบบนักแข่งเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่า feeling ยางอ่ะแค่ยางเปลี่ยนอ่ะ feel เปลี่ยนคือมันต้องปรับ setting ใหม่หมดซึ่งไม่ใช่แค่จีจี้ดารินยาที่ออกมาพูดถึงนะแต่ว่าในส่วนของฝั่ง Pirelli นะจอร์โจบาเบียผู้อำนวยการฝ่ายการแข่งขันรถจักรยานยนต์ของทาง Pirelli เนี่ยเขาก็ออกมาบอกเลยนะว่าการทดสอบในช่วงวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นไปตามความคาดหวังมากคุณสมบัติที่รับความชื่นชมมากที่สุดที่ Pirelli แบบแต่ละค่ายเนี่ยชมมาก็คือการเกาะถนนได้ดีเยี่ยมแต่ละค่ายชมมาแต่แน่นอนว่าเขาก็พยายามที่จะบอกว่าผมก็จะเก็บข้อมูลเหล่านี้แหละแม้ว่ามันจะดีแค่ไหนแต่ผมก็จะเอาไปพัฒนาต่อเพื่อให้ได้ศักยภาพของยางในการแข่งขันระดับโลกเนี่ยดีที่สุดโดยการ test ยาง Pirelli รอบต่อไปแว่วๆมาว่าจะไป test กันในเดือนพฤศจิกายนที่สนามคาตาลุญญาประเทศสเปนตอนหลังจากที่จบการแข่งขันที่วาเลนเซียเนาะสนามสุดท้ายก็เดี๋ยว move ไปที่คาตาลุญญาแล้วก็ทำการ test ยางกันต่อนะซึ่งเดี๋ยวพอไปถึงตอนนั้นเดี๋ยวก็เราก็จะมาอัปเดตทราบกันต่อว่ามันไปถึงไหนแล้วหลังจากที่จบเรื่องยางไปเราก็ยังอยู่ในข่าวการแข่งขันแต่ทีนี้เรามาพูดถึงเด็กหนุ่มสัญชาติไทยกันบ้างเนี่ยพูดแบบนี้คงไม่ต้องพูดต่อแล้วเรารู้แล้วแหละว่าใครนะก้องสมเกียรติจันทราครับผมหลังจากที่ในช่วงหลังมันมีข่าวลือหลุดออกมาเนาะมีหลายสื่อเล่นข่าวว่าก้องเนี่ยอาจจะต้อง move นะจากการแข่งขัน Motogp ไปสู่ World Superbike ในฤดูกาล 2026 ซึ่งมันจนถึงตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณอะไรใดๆว่า LCR Honda จะต่อสัญญาก้องสมเกียรติจันทราคือต้องบอกแบบนี้เนาะหลังช่วงก่อนหน้านี้ทางทีม Honda นะประกาศเซ็นสัญญาลูก้ามารินีอาโจนเมียเนี่ยนานแล้วลูก้ามารินีและโยฮันซาโก้นะว่าจะไปต่อกับทีม Honda และในส่วนของ line up เปิดตัวนักแข่งประจำปี 2026 เนาะที่ซูไบได้ลงไปเนี่ยมันดันเป็นเงาคนหนึ่งข้างๆซาโก้ teammate เนาะอย่างถ้าเกิดว่าใครดูฤดูกาลนี้ต้องเป็นก้องสมเกียรติแต่ดันมันเป็นเงามืดอาจจะเป็นสัญญาณได้ว่า LCR อาจจะให้ก้องสมเกียรติมาได้เท่านี้เพียงหนึ่งฤดูกาลเนาะแต่ทางทีม Honda แน่นอนว่าไม่ได้อยากที่จะทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังเขาก็ยังรู้สึกว่าก้องน่ะมีของก้องน่ะขี่ได้ขยันซ้อมวินัยดีแม้จะเจ็บแค่ไหนเขาก็ยังซ้อมเนาะหายเจ็บกลับมาเร็วก็ไม่ได้อิดออดที่จะโอ้ยยังไม่อยากซ้อมเลยไม่ก้องก็ลงซ้อมอีกทั้งการแข่งขันในแต่ละสนามก้องก็เต็มที่ในทุกสนามความตั้งใจเหล่านี้ที่ก้องมีครับมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าเขายังมี passion กับการแข่งขันอยู่ผู้ใหญ่ไม่รอช้าก็อาจจะโอเค Motogp ถ้ามันใหญ่ไปหรือมันหนักไปงั้นเราลองไปอีกรายการไหมเป็นรถ production อย่าง World Superbike ซึ่งถ้าถามว่า World Superbike เนี่ยกับ Motogp ถามมันก็ใหญ่พอกันนั่นแหละ แค่จากรถ prototype เนี่ยมาสู่รถ production เท่านั้นเองแล้วแน่นอนเขาจะไปเป็น teammate ร่วมกับเจคดิกสันรายงานออกมานี้ว่าโอเคก้องสมเกียรติจะไปจับคู่กับเจคดิกสันในทีมโรงงาน Honda ของ World Superbike ในปี 2026 มันน่าสนใจตรงที่ว่าโอเคก้องก็เคยเป็นอดีตนักแข่งรายการ Moto2 มาก่อนเจคดิกสันก็เป็นนักแข่งรายการ Moto2 มันก็เคยมีเหมือนกันนะจากนักแข่ง Moto2 เนี่ยขยับมาขี่ World Superbike ก็ไม่น่าจะพ้นใครนอกจากแซมโรสเนาะเอาที่ใกล้ๆเลยเมื่อไม่นานมานี้นะครับแซมโรสเคยขี่ Moto2 นะประมาณ 155 race นะอันดับที่ดีสุดเนี่ยคือการจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 ในปี 2020 ร่วมกับต้นสังกัดของเขา โดยเขามา World Superbike ปีแรกเนี่ยในปี 2024 ก็คือปีที่แล้ว โดยผลงานในการควบ Ducati Panigale V4R ของเขาเนี่ยคือการทำให้ดีสุดก็คือจบอันดับที่ 18 สะสมได้เพียงแค่ 53 คะแนนเท่านั้น ผ่านไปปีเดียวครับผมเกิดการพัฒนาเรียนรู้เข้าใจรถและการแข่งขันอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันกระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับ 6 ของการแข่งขันนะ เก็บได้ 163 คะแนนยังไม่จบนะ ก็อาจจะสะสมเพิ่มต่อได้อีก มันทำให้มองเห็นว่าแซมโรสเนาะตอนขี่ Moto2 เนี่ยก็อาจจะไม่ได้อันดับสวยหรูมากขนาดนั้นบางช่วงดีนะจบที่ 3 ในปี 2020 มีจบที่ 4 บ้าง แต่ในช่วง 2 ปีท้ายนอกจากอาการบาดเจ็บมันทำให้เขาจะต้องถอนตัวออกจาก Moto2 มันเป็นเหตุจำเป็นมาขี่ World Superbike แต่ในรายของก้องสมเกียรติเนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยครับ ซึ่งการที่ก้องไปแข่งในทีมโรงงาน Honda ใน World Superbike เนี่ยก็โจทย์ใหญ่มากเป็นงานหินของเขาเลย เพราะว่าการที่จะเข้ามาปีแรกเนี่ยแล้วสร้าง Impact อะไรสักอย่างให้กับต้นสังกัดได้เลยเนี่ยถ้าเรียนกันตามตรงว่าอาจจะเป็นไปได้ยาก เพราะมันเหมือนกับเป็นการที่ต้องปรับตัวเรียนรู้และทำความเข้าใจทั้ง race ทั้งรถและการแข่งขันต่างๆก่อนเนาะแม้สนามมันจะใกล้เคียงหรือเจ้าตัวเคยมีประสบการณ์ขี่มาบ้างก็จริง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเรียนรู้ใหม่เกือบทั้งหมดเนาะเพราะมันคืออีกรายการหนึ่งเลย การจะพาตัวเองไปจบในอันดับกลางตารางตั้งแต่ปีแรกก็ยังไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้สักเท่าไหร่ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการพัฒนาว่าและต้องดูว่าก้องสมเกียรติถ้าได้ไปขี่ World Superbike จริงๆ จะสามารถรีดผลงานศักยภาพได้ดีมากน้อยแค่ไหน เพราะต้องยอมรับว่าทีม Honda HRC เนี่ยใน World Superbike เองก็ไม่ได้โดดเด่นมากถึงขนาดนั้น ผลงานใหญ่สุดถือว่าเป็น top tier ที่นี่หมายถึงว่าการคว้าแชมป์โลกน้อง World Superbike ต้องย้อนกลับไปถึงปี 2007 เลย ซึ่งก็เกือบๆ 20 ปีมาแล้ว อาจจะต้องมาดูว่าถ้าก้องย้ายไปเนี่ยจะเป็นยังไง แน่นอนว่าก็แฟนๆชาวไทยทุกคนก็เอากำลังใจช่วยอยู่แล้ว แม้จะมีข่าวประโคมย้ายทีมออกมาเรื่อยๆ แต่ก้องสมเกียรติเองก็ไม่เลือกที่จะไม่สนใจนะเลือกที่จะไม่สนใจพร้อมกับโฟกัสการซ้อมการแข่งขัน พร้อมรีดผลงานเนาะพักหลังเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะบู๊หนักมากขึ้นเนาะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเปิดหน้าสู้แล้วท่านนั่นแหละนั่นคือจุดเด่นของก้องสมเกียรตินะก็คือเราจะไม่ยอมแพ้เราจะสู้ถึงที่สุด ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ยังเป็นแค่ rumors หรือข่าวลือเท่านั้นนะสำหรับข่าวนี้มันยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ และถ้ามีประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เดี๋ยว Superbikethailand ก็จะมาอัปเดตให้ทราบอย่างแน่นอน และนี่คือทั้งหมดของ Superbiketalk EP 7 คลิปนี้ ในคลิปหน้าอยากจะให้เล่าถึงเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไร หรืออยากที่จะให้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย หาเรื่องนี้ให้ดูหน่อย ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หากดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเรา Superbikethailand ด้วย ในคลิปนี้โกคา Superbike ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ